ครับ สวัสดีครับผมนะ เรา ห่างหายไปนานนะ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขอ อัปเดตเนาะ อัปเดตไก่ ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ นะมีตัวผู้เยอะมากครับ ตอนนี้นะครับ แต่ละตัวก็ ฝีมือก็พอได้อยู่ครับ มาที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น อันนี้นะครับ นี่เป็น ตัวเยียเขียวๆตัวนี้นะครับ ติดเตี้ยนิดนึงนะครับลอยอยู่สองสอง นะครับสองสองนะครับ ออกเขียวๆเยียๆหน่อย ตัวนี้เป็น ลูกของลูกกอกนะครับนะครับ ของเพชรกำไลนะครับนี่ อันนี้คัดผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นลีลาก็จะเป็นแบบ วิ่งนะเป็นไก่วิ่ง เป็นหมาล่อแล้วก็ มีแข้งหน้าเสิร์ฟนะครับ ไอตัวนี้ผมเช็คมาสองรอบแล้ว ผ่านแล้วกำลัง กำลังจะเอาไปเปิดไฟแต่ว่า ตอนนี้มันถ่ายแซมนะครับแซมขนที่คอก็เลยเดี๋ยวทิ้งไว้สักหน่อยหนึ่งก่อนรอขนมันเต็มแล้วเดี๋ยวผมก็จะว่าจะ เอาไป เปิดไฟดูนะครับ ของเราลองเปิดไฟเล็กๆดูก่อนนะครับ ตัวนี้ติดตรงเตี้ยนิดเดียวครับแต่ว่าเบอร์แข้ง แล้วก็แข้งหน้านี่ถือว่าผ่านเลยนะแทบจะ ไม่ใช้ปากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เช็คมาสองรอบแล้ว นะครับ โอเคครับมาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกเพาะของที่บ้านนะครับ ลูกเพาะเป็นของที่บ้านพ่อเขานี่เป็น อ่าตัวเทาถ้าใครเคยดูคลิป ของผมนะครับก็จะเป็นตัวเทา พ่อก็จะเป็นตัวสีเทา เทาทองนะครับ แม่ออกมาเป็นสีแม่มันเป็นสีทองครับแต่ว่า แม่มันให้ลูกสีขาวมาสองตัวนะครับ มีสีขาวสองตัว ตายไปตัวหนึ่งครับเหลือสีขาวอีกตัวหนึ่งโชคดีที่มันเป็นตัวผู้นะครับขาวหมดเลยนะครับเนี่ยครับทั้งแข้งทั้งปาก นะทั้งขนนะครับแต่ว่า ตอนมันเล็กเนี่ย มัน จิกมันเตะกันกับเพื่อนมันนะ ก็เลยหัวบาก กลายเป็น หัวโล้นอย่างนี้นะครับเสียดายมากแต่ว่าผม เพิ่งจับมาจากสวนนะครับผมว่าจะเอามาลองเตะเช็คดูก่อน ถ้าถ้ามันผ่านยังไงก็เดี๋ยว ลองเอาไว้ผสมดีตัวนี้ สองแปดสองเก้านะครับนะครับ ยังไม่เคยเตะเลยนะครับตอนไปจับมามันวิ่งหนีแล้วมันโดน แผ่นสังกะสีบาดที่ หน้าอกนะครับ ฉีก ผมก็เลยเย็บมันไป นะครับสี่เข็มเนาะตอนนี้แผลแห้งเริ่มแห้งแล้ว รอแผลมันแห้งดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาเตะเช็คดูครับตัวนี้ หุ่นโครงสร้างอะไรได้หมดเสียดายตรงหัวมันเนี่ยแหละครับ หัวมันบาก บากเยอะมาก <laughs> แทบจะแบบ เป็นเหมือนเปรูเลยนะครับเนี่ยหน้าตามัน ถ้ามันเก่งถ้ามันดียังไงเดี๋ยวก็จะเก็บไว้ลองดูครับฮะ ตัวนี้น่าลุ้นนะหุ่นโครงสร้างได้หมดเลย พ่อก็แค่พ่อนี่สองสามนะครับ แม่ก็โลแปดโลเก้านะแต่ว่าออกลูกมาตัวใหญ่มาก น่าจะ ใส่อาหารเยอะเกินไปหน่อยตอนอยู่สวนเนี่ย ให้พวกเป็นอาหารสำเร็จรูปผสมกับข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะครับ รุ่นนี้ออกมาตัวใหญ่หมดเลยครับ ต่อไปมาดู ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ เช็คไปละ สองรอบแล้วครับเช็คไปละสองรอบ หลุดแซมเหมือนเดิมนะเหมือนไอตัวเขียวนั่นเลยแซมที่ขนคอมันนะครับ ขนคอหลุดแซมอันนี้เป็นสายของเพชรไพลินนะครับ พ่อเป็นเพชรไพลินแม่เป็นเยียเขียวนะครับ ตัวนี้ เนาะ ลีลานี่ออกจะเป็นแบบตัว เดินได้ถอยได้นะครับมีแข้งหน้าอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ถึงขั้นว่าเตะมากนะแต่ว่า ถ้าพูดถึงการเตะนี่จะ ไม่เท่าแข้งหน้าไม่เท่าตัวเขียวนะครับแต่ว่าตัวนี้ คือจะเป็นแบบ ออกเดินได้ถอยได้แล้วก็ ไอหัวต่ำนะหัวเขาเรียกอะไรหัวมันอยู่แถวแถวหน้าคางนะครับลอดไปลอดมาแถวแถวหน้าคางนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยว่าเออรอ รอมัน รอมันพร้อมจริงๆก็จะเอาไปเลี้ยงออกพร้อม ตัวเขียวเนี่ยนะครับตัวนี้ สวยๆนะอ่าตัวนี้ เตี้ยครับเตี้ยเหมือนเดิมครับ <laughs> คอกคอกนี้ เป็นเตี้ยออกเตี้ย เตี้ยหมดเลยนะครับได้มาตัวเดียวนะครับตัวนี้ นะได้มาตัวเดียว ได้ตัวผู้ตัวเดียวส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัว เทาตัวนี้นะครับนี่ อันนี้อายุห้าเดือนกว่าเองนะครับเนี่ยแต่ว่ามันเริ่มสู้ไก่แล้วมันก็ไป แอบเลาะกับ รุ่นพี่ดูก็เลยเอามาต้องเอามาขังดูนะครับต้องมาขัง มันขนอะไร ยังอีกนานนะครับขังช้ำไว้ก่อน มันไปทะเลาะกับคนอื่น ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นสายของ พี่ไก่นะครับ พี่ไก่พม่าสายเบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมนำเข้าเข้ามาเอามาพัฒนาแต่ว่าต้องมาเตะเช็คก่อนนะครับเอามาตั้งแต่เป็นลูกไก่แล้วครับเอามาตั้งแต่เป็นลูกไก่แล้วก็ ตอนนี้เลี้ยงมารอมันโตแล้วก็ จะเอามาเช็คดูนะครับ วันนี้ ลอยน่าจะได้สองสามสองสี่อยู่ครับตัวนี้ อ่า ดื้อมากนะครับโอ้มันไปกวน ตัวผู้พวกรุ่นพี่ สู้เขาไปหมดนะครับ นะตัวนี้ ส่วนต่อไปนี่นี่ผมให้ดูแม่ตัวนี้ผม นำเข้ามานะครับ ตัวแม่ตัวนี้เป็นของไอของผู้ใหญ่แคทนะครับที่เขาเป็นที่เป็นเครือของชัยยันนะครับ ก็พ่อเขาเป็นดอกไม้ไฟนะครับ แม่เป็นนครหลวงคฤหาสน์แล้วก็ เยียเยียเยียดำตัวเยียดำครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมนำเข้าเข้ามา จะมาเติมสายเพราะว่า อยากได้แบบแข้งลึกๆหน่อยนะ ก็เอามาเลี้ยงเลี้ยงผมตอนนี้ไข่ไปแล้ว ชุดแรกผมเก็บเก็บกินไปแล้วนะครับเก็บกินไปแล้วตอนนี้รอเอามาปล่อย ทำสาวเรียบร้อยแล้วปล่อยรออีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะเอาไปผสมกับ ไก่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้นะครับออกเป็นสีทองทองนะครับ ผม จองไว้หกเดือนนะครับ <laughs> กว่าจะได้นะเขาเขาให้ผ่อนเนาะ พี่เขาให้ผ่อนผ่อน เดือนละหกเดือนละพันหนึ่งหกเดือนก็หกพัน นะ ตัวนี้ เอามาตั้งแต่ยังเป็นสาวๆอยู่แล้วตอนนี้เริ่มไข่ละ ฮะ ส่วนตัวนี้นะไอ้พวกนี้เป็น เป็นชุดลูกไก่ที่ฝากผสมนะครับ นะพ่อเขาเป็นพ่อเขาเนี่ยมีสายเป็นสายฟ้ากับเฟยหงนะครับ นะผมก็เอาตัวแม่ตัวเมียของผมที่เป็นแม่เสลียงร้อยนะครับเอาไปผสม ได้ได้ลูกมาหกตัวนะครับ แต่ได้ตัวผู้มาสองตัวครับดูแล้วได้ตัวผู้แค่สองตัว แล้วก็ยังดีครับนะฮะ กำลังกำลังเจริญเลย กินข้าวกินอะไรเก่งมากร้องไห้ อันนี้ผมเอามาแล้วก็ เอาลูกมันมาเลี้ยงแยกเลี้ยงเลยนะตัวเมียผมก็ เอามาเอาไปทำสาวแล้วก็เอาไปฝากผสมต่อนะครับตัวนี้ นะ สีหน้าตา เนี่ยหน้าตามันแปลกๆคือ เนี่ยตัวเนี้ยหน้าตาขนมันจะออกลายๆแปลกๆเพื่อนไม่เหมือนเพื่อนนะ ส่วนคนตัวอื่นๆเนี่ยเส้นเส้นสีน้ำตาลมันจะอันนี้เนาะตัวนี้แบบเส้นมันจะโค้งๆไงมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ตัวผู้นะครับที่ ได้มานะครับ นี่ ส่วนสามตัวนี้นะครับสามตัวนี้ก็เป็น คอกพี่มันนั่นแหละครับคอกพี่ คอกพี่ที่พี่ของไอตัวเล็กๆเนี่ยแหละฮะ ผมก็ เอาไปฝากผสมนั่นแหละฮะก็อันครั้งแรกที่ครั้งแรกได้มาสามตัวนะครับ ได้ตัวผู้มาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ไก่กำลังเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่สวนนะครับ ตัวนี้ นะครับสามตัวนี้ก็ เป็น สายฟ้าบวกเฟยหงนะครับตอนนี้ มีทั้งเลือดสายฟ้าเลือดเฟยหง ก็ตามสายก็จะเป็นแข้งหน้านะครับพวก เตะแข้งเปล่าเยอะๆนะครับเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ เอามาพัฒนาดูนะฮะ อืมตัวต่อไปนะครับอันนี้ กำลัง กำลังเลี้ยงนะครับทำเนื้อทำตัวครับมีสองตัวครับ มีสองตัว ตัวนี้เป็น ไก่ ลูกเกิดที่บ้านนี่แหละครับ ผม พ่ออันนี้เป็นแต่ว่าพ่อเขาเป็นสายของ อ่าอะไรนะ แดงหล่อนะครับพ่อเขาเป็นมีสายเป็นแดงพ่อเขาเป็นสายแดงหล่อ แล้วก็ผมเอามาผสมกับตัวเมียของบ้านของบ้านผมนะครับ สามตัว ได้ตัวผู้สามตัว คัดผ่านสองตัวนะครับอยู่ที่สวนตัวหนึ่ง กำลังถ่ายขนถ่ายใหญ่เลยครับแต่ตัวนี้ถ่ายแซมแล้วก็ ขนเริ่มใกล้เต็มแล้วผมก็เริ่มเลี้ยงแล้ว นี่ออกจะเป็นสีเขียวๆนะครับแต่ว่าไม่เยียนะเป็นเขียว เนาะเป็นเขียว มีสร้อยคอเป็นออกสีแดงๆนิดหนึ่งแซมแซมนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็กำลังเลี้ยงเดี๋ยววัน อีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวว่าจะเอาไปลองเตะเช็คดูครับมัน มันตั้งแต่มันหลุดแซมผมก็ไม่ได้เอามาเช็คเลยขังอยู่ในสุ่มตลอดก็ ตอนนี้เริ่มมาอาบน้ำตากแดดว่ายน้ำนะโดดหลุม บินบินบินกล่องนะแล้วก็ โยนจับโยนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะฟอร์มมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับแต่ตอนขนแรกเนี่ย นะครับเอาไปเตะมา สองรอบแล้วฮะก็ผ่าน แล้วก็เลี้ยงตี เลี้ยงตีแต่ว่าพอ จะไปพอถึงวันตีเนี่ยคู่ต่อสู้เขา ถอนไปนะครับก็เลยไม่ได้ตีผมก็เลยไปฉะหน้า ฉะหน้าแล้วก็ พอฉะเสร็จก็ถ่ายขนเลย นะแต่นั้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้อันนั้นเลย ตัวตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้นะ โอ้ยมันย้อนแสง ตัวนี้เป็นคู่เกิดของตัวสีทองนะครับไอ้ตัวสีขาวเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตัวสีขาวตอนเล็ก ตอนเล็กๆมัน ตอนเล็กๆมันโอ้ยมันมืดเดี๋ยวนะฮะตอนเล็กๆมันทะเลาะกัน มันทะเลาะกันแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเป็นไรแต่ตัวขาวเนี่ยหัวแตกหัวเละหมดเลย ผมไอ้ตัวนี้จับมาจากสวนพร้อมกับตัวขาวนะครับ ก็กำลังเช็ดน้ำทำตัว นะครับไก่ใหม่เอามาว่ายน้ำ วันละห้านาทีนะครับแล้วก็บินกล่องบ้างอย่างเงี้ยครับ กะว่าเดี๋ยวเอาไปเตะลองเตะเช็คดูเพราะวันนั้น เอามาลองเอามาเตะกับตัวเขียวที่ดู เตะได้ สักสามนาทีนะมันโดนตัวเขียว โดนตัวเขียวหักแล้วมันก็แบบ ไม่สู้ไก่เลยคราวนี้ นะครับมันก็วิ่งออกแล้วก็มันก็ไม่สู้ไก่เลยคราวนี้ผมก็เลยเอาเอามาลองเลี้ยงดู ให้มันแข็งแรงดูก่อนนะครับ ดีนะ โดนผมพันนวมไว้เนาะ พันใส่ไอตัว ไอตัวเขาเรียกอะไรที่มันเป็นรองเดือยไว้นะครับที่เป็นโฟมรองเดือย มันไปโดนที่หัวคิ้วครับ โดนหัวคิ้วหัวคิ้วแตกเลย นะครับเกือบถ้าไม่ถ้าปล่อยนี่ ผมโอ้ กลัวเหมือนกันนะเซฟได้เยอะเหมือนกันนะไอตัว จุ๊บจุ๊บรองเดือยนะครับ อันนี้ก็รอ รอเวลานะครับอีกสัก อาทิตย์หนึ่งผมว่าจะไปเตะเช็คแล้วแต่ว่ามันรอยใหญ่ครับสองแปดเหมือนกันตัวนี้ นะครับทางเหนือนี่หาคู่ยากหน่อยหนึ่งแต่ว่า สวยนะครับนะตัวนี้ แม่เนี่ยจ่ายลูกสวยนะครับทั้งตัวขาวทั้งตัวเนี้ยสวยเลยถ้าตัวขาวนี่หูหัวไม่บาดก็โอเคเลยผ่านเลยนะ สีสวยสีอะไร นั่นนะครับ นะ แล้วก็จะมี ก็จะมีที่เป็นผม มีอีกมีไก่หนุ่ม ที่เป็นเล็กๆอีก ไอตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเป็น ม่าตีม่าตีเชิงนะครับผม นำเข้าเข้ามาตัวหนึ่งนะ เอามาลอง ลองดูนะครับ <laughs> มันแบบ เปรียวๆหน่อยหนึ่งครับปล่อยเพราะปล่อยนอนบนต้นไม้หมดเลยนะครับ ถ้าตัวไหนมันยังไม่สู้นี่ก็ปล่อยนอนบนต้นไม้หมดเลย ตัวนี้ตอนมันเป็นเด็กอ่ะ มันกินมันแย่งอาหาร เพื่อนไม่ค่อยได้ครับมันก็เลยดูแกนๆหน่อยหนึ่ง อายุเยอะแล้วนะครับเจ็ดเดือนแต่ว่าแบบ ดูมันยังไม่พร้อมเลยนะครับตัวนี้ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนยังไม่สู้ไก่เลยครับ ก็เลย ทิ้งไว้ก่อนรอมันพร้อมจริงๆแล้วค่อยอันนั้น นะ ก็มีตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าตามสายแล้วก็ จะเป็นแข้งหน้านะเป็นสายฟ้าบวกบุเรงนองนะครับพ่อเป็นสายฟ้าแม่เป็นบุเรงนอง ก็ ลองเอามาเช็คดูครับ สีทองทองหน่อยหนึ่ง สายฟ้านี่พ่อเขาจะเป็นสีขาวๆนะครับ ขาวทั้งตัวเลยนะครับ ขาว เอ้ยไม่ใช่ สีสายฟ้านี่จะเป็นตัวแบบออกสีขาวๆสสาหน่อยนะ นะ แต่ตัวนี้ออกมาเป็นสีทองทองเลยผมก็ เอาลองเอามาเช็คดูนะครับ แต่มันยังเด็กอะไม่สู้เลย ผมอยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะเตะแค่ไหนนะครับ ไก่พวกนี้นอนบนต้นไม้หมดนะครับ อยู่ในเมืองก็มีต้นไม้ มีต้นไม้อยู่แต่ว่า ต้นต้นไม้เตี้ยๆครับ ให้มันมานอน แล้วก็จะมีของปอวุฒินะครับ เดี๋ยวนะ มีไหนละ หายไปไหนแล้วไม่รู้ ผม อันนี้มีอีกตัวหนึ่งครับ มันป่วยนะ ตัวนี้ป่วย คอดังนะ เพิ่งฉีดยาไป เป็นพ่อเป็นแม่เสลียงร้อยนะครับ แล้วก็แม่ไอ้แม่ แม่เป็นสายมหานครนะครับ เป็นสายมหานครนะครับ อันนี้คอดังอยู่ครับ เอามารักษา เอามารักษาอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ มีไหนไม่รู้นะครับ อีกตัวหนึ่ง มันจะเป็น นี่นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็พ่อเป็นแม่เสลียงร้อย แต่ว่าแม่เป็นสายปอวุฒนะครับ แม่เป็นสายปอวุฒนะเอามาลองเช็คดูครับ เอามาจับมาจากสวนกลัวมันตายครับ กลัวมันตาย มันเสียดายเพราะว่าตัวนี้สีสวยแล้วก็โครงสร้างได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ สีได้ไซส์พอได้ครับ มาตรฐานทางเหนือพอได้อยู่สองสี่สองห้าเนี้ยไม่เกินนั้นเนาะ หาคู่ง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงครับตัวนี้ มันดูมันกินไม่ทันเพื่อนนะตอนเอามาใหม่ๆนี่ผอมผอมนะครับ ผอมมาก เนี่ยครับบรรยากาศการเลี้ยงในเมืองของผมก็เลี้ยงแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับอ่าเป็นพื้นปูนหมดนะครับ แล้วก็เราก็เอาหญ้าให้กินบ้าง เอาหญ้าสดมาให้กิน เอาหญ้าเอาผักอะไรมาให้กิน แล้วก็บางทีก็เอาหญ้าที่มันเป็นหญ้าอัดเม็ดนะครับ เอามาให้กิน นะ ก็ ลองไอตัวนี้ต้องรออยู่เนี่ยครับ <laughs> ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานมากครับ ช่วงก่อนนี่งานยุ่งมากเลย นะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำเลยวันนี้เริ่มว่างแล้วก็เลยทำคลิปไว้ เอามาให้ทุกคนดูนะครับก็ ยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ นะ ซุ้มจะเรียกว่าซุ้มก็ไม่ได้เนาะเป็นแบบเล้าไก่บ้านๆนะครับเลี้ยง นะครับเลี้ยงบ้านๆนะครับผมเพิ่งเลี้ยงมาได้แค่ สี่ห้า ปีนี่เองครับก็ เอาไปทำการแสดงก็ตามงบครับพันร้อยนะครับ พันร้อยสองพันสองนะฮะ ตาม ตามงบนะครับ แต่ว่า ก็แบ่งไปได้หลายตัวแล้วนะครับก็ ผมก็ตัวไหนที่ราคาตรงกันผมก็แบ่งแต่ว่าผม จะไม่ค่อย ไม่อยากแบ่งวัดดวงครับเดี๋ยว พอแบ่งไปแล้วไม่ดีเนี่ยก็ กลัวว่าจะมากลัวว่าแบบคนคนอื่นก็จะเสียความรู้สึกเนาะแบบเออไม่ดีไม่ดีแล้วก็เดี๋ยว เงินมันก็แต่ละคนก็หายากกันเนาะผมก็ เน้นถ่ายคลิปเวลาผมเอาไปเตะเนี่ยผมก็จะถ่ายคลิป ให้ดูนะครับชอบชอบก็ ดูจากคลิปถ้าชอบก็แบ่งไปได้ผมก็ถ้าราคาตรงกันผมก็แบ่ง นะครับ ผมก็ราคาไม่ได้ สูงมากนะครับก็ เพราะว่าต้นทุนเราไม่ได้เยอะนะครับผมก็เลี้ยงกับพ่อผมสองคนนะครับ เวลาไปตีก็ไปตีกันสองคนนี่แหละครับ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ อันนั้นนะฮะก็ ฝึกฝึกไปครับฝึกฝึกไปเรื่อยๆแต่ว่าโชคดีว่าเออ ที่เพาะมาเนี่ยบางก็เปอร์เซ็นต์ที่ เปอร์เซ็นต์ที่ดีกับเปอร์เซ็นต์ที่ทิ้งเนี่ยมันก็สูสีกันครับไอ้พวกทิ้งให้โอกาสเตะสองรอบสามรอบถ้าไม่ ไม่ดีขึ้นไม่ผ่านก็ เอาไปทำอาหารอย่างเดียวครับ แต่ว่าตัวเมียส่วนใหญ่อะถ้าแบบ โตโตมาแล้วแบบโครงเล็กๆตัวเล็กๆผมก็ เอาไปทำอาหารนะเนาะ ตัวเมียมันเยอะมากครับที่สวนเนี่ยมีเป็นสิบตัวเลย นะครับ ผมก็จะคัดเอามาเตะคัดดู เตะคัดเตะอะไรดูถ้ามัน ถ้ามันลีลามันดีเอาที่มัน เราคัดเบื้องต้นนะดูที่ลีลาการเตะการอะไรก่อนนะครับถ้ามันเตะผ่านแล้วลีลามันถูกใจเราอย่างเงี้ย เราก็เก็บไว้ตัวไหนแบบเตะไม่ผ่านไม่อะไรก็ บางทีก็ต้องยอมนะครับเอาไปทำ ทำอาหารนะนะครับ เอามาทำกินกัน เหลือถ้าเก็บไว้ทุกแม่ไม่ไหวครับเลี้ยงอย่างนี้ค่าอาหารแต่ละเดือน เยอะพอสมควรนะครับผมก็คัดแต่โครงสร้างดีลีลา ฝีไม้ลายมือดีผมก็เก็บไว้อันไหนไม่ผ่านผมก็ เชือดอย่างเดียวครับไม่ไม่แบ่งต่อครับ <laughs> ไม่มีไก่วัดดวงครับของผมนี่ก็คือแบบ เตะแล้วก็ไปอัดคลิปผมบ้านผมนี่ไม่มีไก่นวมนะครับผมก็เอาตัวดีเตะกับตัวดีเลย ถ้าตัวไหนผ่านก็ ออกไป กระชับมิตรนอกบ้านดูครับ ถ้ามันยังผ่านก็โอเคก็เก็บไว้ก็เลี้ยงต่อนะครับ แล้วค่อยเอาไป ทดสอบในสนามจริงครับอ่า ก็สนามป่านี่แหละครับก็ตามบ้านตามใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละครับ เรายังมือใหม่เราไม่ได้ไปถึงสนามมาตรฐานแล้วครับไก่เรา ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ ยังไม่เก่งถึงขั้นขนาดนั้นนะครับที่ไปชนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย แต่ว่าตัวไหนแววดีเราก็ พอเลี้ยงพออะไรได้อยู่ครับนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับ ซุ้มเล็กๆผมใช้ชื่อซุ้มผมว่าธอจันทรัตน์นะครับก็เป็น ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามดูนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็ ก็อยากเห็นคลิปอยากเห็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูได้ครับผมมีเวลาผมไปเตะ เตะกระชับมิตรเตะอะไรกับข้างบ้านกับคนต่างหมู่บ้านเนี่ยก็ ผมก็จะถ่ายคลิปไว้ตลอดนะครับ หรือว่าเข้าไปในกลุ่มก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็ในไลน์กลุ่มก็จะมีคลิปอยู่บางส่วนนะฮะ ข้อมูลบางส่วนนะครับเราก็เลี้ยง พอตามกำลังครับไม่ได้มี ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเนาะก็เลี้ยง เลี้ยงตาม มีตามเกิดนะครับอ่า ซุ้มเล็กๆนะครับยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ รับฟังจนจบนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามในกลุ่มด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม